สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางครีบปลาวาฬกันนะคะ มีเยอะแยะเลยรื้อออกจากกระถางใบนี้นะคะ แน่น แน่นกระถางแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะคะ มีกระถางใบใหญ่อยู่สามใบนะคะ เราจะมาเปลี่ยน อ่าติดติดตามชมด้วยกันได้เลยค่ะนะคะ อ่าดินปลูกผสมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีดิน ดินถุงที่เราซื้อมาจากท้องตลาด มีแกลบเก่าๆนะคะ แกลบดิบเก่า แล้วก็ มี มีแกลบเผา มีมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำแล้ว แล้วก็มีขี้วัวนะคะ ที่เราผสม อ่าเป็นส่วนผสมของการปลูกครีบปลาวาฬนะคะ อันนี้เรารื้อออกจากกระถางเก่าไม่ใช่กองเบลเลอร์เลยนะคะ อันนี้เป็นกระถางใหม่ สามใบที่เราจะต้องเตรียมมาปลูกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกพร้อมกันเลยค่ะ อ่าและนี้นะคะ เราก็ เอา ลองก้นกระถาง เราก็จะเอาดินใส่ไป เรื่อยๆค่ะ เอาดินใส่จนเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ ใส่จนเต็ม เดี๋ยวเราก็มาปลูกด้วยกันนะคะ ครีบปลาวาฬสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ที่แล้วนะคะ อ่าครีบปลาวาฬตัวนี้มีอยู่สี่ต้นสวยๆเลย โอเค ทีนี้ กดลงเล็กน้อยนะคะ กดลงเล็กน้อย เพื่อให้ เขาตั้งตรงแล้วก็มาถ่าย อ่าโอเคค่ะ แล้วเราก็ดินใส่ให้สวยงามนะคะปลูกดินกดลงให้แน่น แล้วก็ดินใส่ นะคะ อ่า โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนะคะ อ่าเราก็เอาดินก้ามปู เอาใบก้ามปู เก่าๆนะคะ มาคลุมไว้นะคะ เพื่อช่วยให้ให้เก็บความชื้นนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางค่ะเพื่อนๆ อ่าที่เหลือเราก็มาปลูกให้เสร็จนะคะ เหลืออีกเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้วิธีการปลูกเบื้องต้นของครีบปลาวาฬสวยๆนะคะ เรียงกันสี่ใบอย่างสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าดูชัดๆเลยนะคะ เรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่าหลังจากปลูกครีบปลาวาฬนะคะสามต้นสาม สามกระถางนะคะสามกระถางสวยๆเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ เอาใบก้ามปู ใบก้ามปูคลุมด้านบนนะคะ เป็นปุ๋ยหมักต่อไป ค่ะวิธีปลูกง่ายๆก็มีดังแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ